แล้วพี่แม็กฟังโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะ
คุณหมอผ่าตัด
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ
ทำไมอ่ะ
ผ่าตัดเหรอศัลยกรรมให้หมามาสวยๆเลยได้ไหมโตขึ้น
ฉันไม่ใช่คุณหมอศัลยกรรมซะหน่อย
แล้วอยากเป็นคุณหมออะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ คุณหมออะไรคะ
ผ่าตัด
เหรอ
ผ่าตัดเหรอผ่าตัดนี่ผ่าตัดอะไรได้บ้างคะ
ผ่าตัดทุกอย่าง
ให้มาม่าดูดิอันไหนกะหล่ำปลีลูก cabbage
หยิบให้มาม่าหน่อยลูกหยิบให้มาม่าหน่อยค่ะ
อันไหนแอปเปิล ไหน papaya
พ่อ มัน เละเละนี่จ้ะ
ก็เลี้ยงลูกปกติเนาะก็ทำตามที่ทฤษฎีเขาบอกว่าให้ควรทำตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วก็เวลาที่เขาหูได้ยินเราก็เปิดเพลงให้เขาฟังเวลาที่เขาเริ่มแบบออกสายตาเห็นแล้วก็ใช้ไฟฉายส่องคุยกับเขาทุกวันก็คือทำตามทฤษฎีทั่วไปอะครับแล้วพอเขาออกมาเขาค่อนข้างเป็นเด็กเลี้ยงยากเหมือนกันตอนออกมาแรกๆโอ้โหงอแงเลี้ยงยากมากเขาเรียกว่าร้องไห้มากกว่านอนแต่พอเริ่ม8เดือนก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆพอ8เดือนเนี่ยรู้สึกว่าพัฒนาการเขาเร็วมากๆ8เดือนนี่เขาคุยรู้เรื่องแล้วนะครับแต่เขายังพูดไม่ได้เท่าไหร่แต่เราพูดกับเขาเนี่ยเขารู้เรื่องทุกอย่างแล้วสมมติ flashcard แบบเนี้ยผมก็วางกับพื้นเลยแล้วผมบอกลูกไปเอามะเขือเทศหน่อย tomato เขาก็คลานไปหยิบ tomato มาให้ไปเอา banana นะก็หยิบ banana 8เดือนซึ่งมันเราก็รู้สึกมันเร็วมากแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร จนเลี้ยงมาเรื่อยๆเขาสามารถเชื่อมโยงข้อมูลได้เยอะมากเห็นสิ่งหนึ่งปุ๊บเชื่อมโยงกับอีกสิ่งหนึ่งตอนนี้เขาเริ่มพูดได้ละเขาจะพูดได้ประมาณขวบก็ถือว่าเร็วละขวบหนึ่งประมาณขวบหนึ่งก็เริ่มพูดได้ขวบนิดหน่อยก็คือพูดได้เป็นประโยคยาวละคุยกันเหมือนผู้ใหญ่ละตอนแรกก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่มั่นใจนะแต่เราก็รู้สึกพอ2ขวบมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆการเรียนรู้เขาเร็วแบบก้าวกระโดดแบบ2ขวบนี่คือเราเปิดเพลงให้เขาฟังเขาฟังแป๊บเดียวเขาร้องตามได้ละแล้วก็เสียงตรงมากเลยคุยเหมือนไม่ได้คุยกับเด็ก2ขวบอะเราเหมือนคุยกับเด็ก10กว่าขวบแล้วอะ
อืม
คือเขาเข้าใจเขารู้เหตุผลเขาสามารถตอบคำถามทำไมได้ตลอดเขาชอบเพราะอะไรเขาอยากได้ไปทำไม เราก็รู้สึกเร็วแต่เราก็ไม่มั่นใจเราก็รู้สึกว่าไปปรึกษาหมอดีกว่าพอดีด้วยความที่คุณพ่อมีน้องสาวเป็นคุณหมอเด็กด้วยเขาก็เลยแนะนำไปคุยกับคุณหมอพัฒนาการคุณหมอพัฒนาการเขาก็เช็คบอกว่าเฮ้ยมันเร็วจริงพอเร็วจริงเสร็จแล้วก็เขาก็ส่งไปให้คุณหมอจิตวิทยาคลินิกเพื่อทดสอบ IQ พอทดสอบ IQ น่าจะ2ชั่วโมงได้มั้งเด็ก2ขวบ 2-3 เดือนประมาณเนี้ย 2 ชั่วโมงเขาก็ค่อนข้างมีสมาธิมากแล้วพ่อยังตกใจอยู่เลย โอ้โหมันนานมากเลยนะ ทดสอบ IQ ตามแบบสากลนะคุณหมอก็ทดสอบ test จนสุดท้ายปุ๊บเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวรอผลพอผลออกได้157คุณพ่อก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันสูงแค่ไหนเขาก็บอกว่า150ถือว่าสูงมากนะแล้วก็ผมบอกคุณพ่อบอกว่าสูงแค่ไหนแล้วเขาบอกไอน์สไตน์160อ่ะ
ดูหน่อยดิผลงานล่าสุด แอนนาปะเนี่ย อันนี้
ด้วยความที่คุณพ่อก็ยังแบบไม่เชื่อ report เท่าไหร่พอดีคุณพ่อไป search ข้อมูลมันจะมีสมาคมเมนซ่าอยู่ที่อังกฤษเขาเรียกสมาคมอัจฉริยะของโลก ซึ่งไอน์สไตน์พวกสตีเฟนฮอปกินอะไรเงี้ยเขาอยู่ในสมาคมนี้ทั้งหมด คุณพ่อก็เลยส่งผล test แบบเนี้ยโดยฉบับเวอร์ชันภาษาอังกฤษส่งไปให้เขาดูให้ช่วยดูให้หน่อยด้วยเด็กอายุเท่านี้ตอนแรกเขาบอกคุณพ่อว่าเมนซ่าเนี่ยจะตรวจสอบให้ก็คืออายุ 14 เป็นต้นไปสำหรับเด็กเนี่ยเขาจะยังไม่ได้ตรวจสอบคุณพ่อบอกไม่เป็นไรลองดูก็แล้วกันพอส่ง report ไปให้เขาเขาก็ใช้เวลาเช็คประมาณเดือนนึงแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าผลน่ะเป็นผลจริง approve แล้วเขาก็ให้เป็นสมาชิก member ของเมนซ่าเลยซึ่งน่าจะอายุน้อยที่สุดในเอเชียนะ คุณพ่อก็แค่ keep member เขาไปเรื่อยๆจนเขาโตแหละเผื่อเขาจะได้เอาไปใช้ในอนาคตได้เพราะมันก็จะมีเรื่อง scholarship มีเรื่องการ travel ที่ไปเจอกับกลุ่มเมนซ่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือมีพวกแบบฝึกหัดต่างๆที่แบบกลุ่มเมนซ่าเขาคิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ว่าก็อนาคตเขาอาจจะได้ใช้อะไรเงี้ยก็เลย
อืม
keep connection เอาไว้ถามว่าต่อยอดไปได้ไทยไหมหรอเขาก็ว้าวกันนะแต่เขาก็มันไม่ได้มีหน่วยงานที่แบบรองรับไงอย่างต่างประเทศเองอย่างรัสเซียเนี่ยคุณพ่อทราบว่าถ้าเกิดเขาพิสูจน์ได้ว่าคุณเป็นเหมือน genius แบบนี้เขาก็จะมีโรงเรียนที่ให้คุณแบบไปเรียนโดยเฉพาะรัฐบาลดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเทศไทยไม่ก็คือจะเป็นพ่อแม่เนี่ยที่ต้องเป็นคนดูแลเอง
อืม
เด็กไทยอ่ะจริงๆอ่ะ genius เยอะนะแต่อยู่ที่คุณสังเกตลูกหรือเปล่าคุณได้สังเกตเขาหรือเปล่าจริงๆหรือเปล่าว่าเขาเร็วหรือช้าหรืออะไร คือพ่อว่าเด็กไทยหลายๆคนเก่งแต่อาจจะไม่ได้รับการสังเกตเธอเลยทำให้ไม่สามารถสนับสนุนที่ถูกต้องอย่างคุณพ่อด้วยความที่แบบเราอ่านเยอะเนาะเราก็อยู่กับลูกเราก็เล่นกับลูกเราก็เห็นพัฒนาการเขาเราสังเกตทุกวันว่ามันแบบวันต่อวันเลยความเร็วอะความเร็วในการแบบเข้าใจอะวันต่อวัน
ก็แสดงว่าถ้าเรารู้ว่าลูกเราจะเป็นอัจฉริยะเราก็ต้องมีการสนับสนุนใช่ไหมคุณพ่อ
จริงครับอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องจริงไม่งั้นผมว่ามันก็จะกลายเป็นเด็กธรรมดาถ้าคุณปล่อยปละละเลยเขาอาจจะเก่งแหละแต่เขาอาจจะพูดไม่รู้เรื่องเขาจะคุณเปิดทีวีให้เขาดูแบบนี้เขาจะพูดภาษาต่างดาวภาษาทีวีแต่เขาจะพูดไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยคือพ่อมันต้องสนับสนุนเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ความสังเกตใส่ใจ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ผับตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ